ฮัลโหล
ลูกอ้วนไหม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแค่ไหน
อ่า เอา ตัวเอง
นะพูดอะไรกับลูกหน่อยถ้าลูก
อะไรนะคะ
ถ้าลูกอ่านหนังสือรู้เรื่อง
<laughs>
วันนี้ก่อนคลอด
นะ
เป็นวันที่เก้าเดือนสาม
เออ อืม
หกสาม แบลพูดอะไรหน่อย
เอาตื่นเต้นนะเขินนะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะ อืม โอ้
อ้วนไหม
ไม่อ้วนหรอก พูดอะไรพูดอะไรพูดพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ผมชื่ออะไรครับตกลงผมชื่ออะไรครับ
ฮะ ชื่ออะไร
<laughs>
ชื่อเด็กชายนิรนาม
เออ
ตอนนี้กำลังสับสนว่าจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร
เออ
โควิด
ฮะคุณคุณยายเหรอ
อืม
ต้องรอคุณยายกลับมาก่อนนะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวรบกวนเขียนเอกสารอีกเล็กน้อยนะ
อ๋อครับ